สุนัขของผู้ก่อเหตุตะกุยบริเวณข้างห้องครับแต่ว่าเป็นเวลาประมาณปีแล้ว
มาทิ้งขยะตอนหกโมงเจ็ดนาทีสาม สามห้า
พี่เบียร์พี่เบียร์รบกวนขอเบอร์รองฝ่ายบินหน่อยครับพี่ ครับครับ
ไอ้บอมเอ้ย เออ เดี๋ยวไปเจอที่โรงพักโรงพัก
โอ้ยใครบ่น
ไม่กลับไปสิบโมงเช้ากลับประมาณเย็นๆน่ะหนูก็ไม่รู้ กลับเย็น
สิบโมงเช้ากลับเย็นอ้าวแสดงว่า
กลับดึกเลยดิ ไป
กะกลางวันเหรอ
ๆใช่กลางวัน
อ๋อข้ามคืนอีกคืนนึงเลย
สิบสิบโมงเช้า
ไม่ก็กลับเย็นไงกลับ
เออกลับสิบโมงเช้ากลับเย็น
กลับเย็นกลับมืดๆอย่างเงี้ยค่ำๆเสียงปืนสามนัด
อืม
สามนัดแล้วก็
สามนัด ประมาณกี่โมง
หกโมงกว่า
หกโมงกว่า แล้วไงต่อ
ได้ยินได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันไหม
ๆไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยก็ไม่รู้ก็พอดีรอพอขึ้นไปเจอ ก็โทรเรียกพี่
อืม
อืมแล้วป้าขึ้นไปเป็นไงบ้าง
พี่ไม่ได้ขึ้นไป
อืม
พี่ไม่กล้าขึ้นไปพี่กลัว
แต่ได้ยินเสียงปืน
อ่า
เขาเขาเป็นกาดนี่ร้านอาหารหรือตามบุคคล
ไม่รู้ร้านอาหารหรือเป็นบริษัท
ไปทำช่วงไหน
เพิ่งจะไปทำได้ สามสี่เดือนเนี่ย
สามสี่เดือน ไปกลางคืนหรือกลางวัน
มันเป็นกะหนูก็ไม่รู้อะ
ครับ
สาม
ฮัลโหลแม่เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับยุ่งมาก
สามสี่โมงเช้าแล้วก็กลับมา
เขาพักอยู่คนเดียวเหรอ
สองคนกับแฟนเขา
อ๋อก็
เขานิสัยดีคนที่คนที่ยิงอ่ะ
เหรอ แล้วก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยมีปัญหาเถียง
อัธยาศัยเขาก็ดีเขาไม่มีปัญหากับใครหรอกเขาก็เขาก็
เหรอ
แฟนทำงานไปทำงาน
อืม อ๋อแต่ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนไม่เคยอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เคยทะเลาะไม่เคยอะไรนิสัยดี
คือคือห้องคนยิงกับคนตายเนี่ยติดกัน
ใช่คนยิงคนตายติดกันแต่แถบอยู่แถบนี้นะ
อ่าแถบเดียวกัน
อืม
อืม
อ๋อเรียงกันห้องติดกันเลย
เรียงเรียงเรียงกัน
แต่เราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันนะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ถามไอ้เรื่องมาจับนักเรียนมาได้ไงวะ หมอจะเล่าให้มึงฟังไหมเหรอ
ครับในตอนแรกครับช่วงเวลาประมาณ ศูนย์หกจุดสามสอง นาฬิกานะครับได้มีผู้แจ้งเหตุเข้ามาทาง หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับว่ามีเหตุยิงกันนะครับณที่คอนโดเสรีภาพซอยงามวงวาน ยี่สิบสาม นะครับซึ่งเบื้องต้นเจ้าที่สายตรวจได้ทำการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็ได้พบว่าสถานที่เกิดเหตุคือบริเวณทางเข้าลิฟต์ชั้นเก้าคอนโดเสรีภาพซึ่งได้มีผู้เสียชีวิต ได้ นอนเสียชีวิตอยู่นะครับ เบื้องต้นนะครับจากการที่เราได้ทำการตรวจสอบครับก็ทราบว่ามีผู้ก่อเหตุเป็นกรณีการยิงกันนะครับ โดยที่ว่าเราได้ทราบตอนนี้ขณะนี้เราได้ทราบตัวผู้กระทำความผิดแล้วนะครับอยู่ระหว่างการติดตามตัวครับ
สาเหตุการยิงกันครั้งนี้เกิดจากอะไรครับ
แต่เบื้องต้นเราคาดว่าเป็นเรื่องของการทะเลาะกันนะครับทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขแต่ว่ามันเป็นการทะเลาะกันมาเกินปีแล้วครับแต่ว่าทางฝั่งผู้ก่อเหตุน่าจะยังคงติดใจอยู่นะครับ
มันเป็นยังไงครับสุนัขแบบของใครฝ่ายไหนยังไงครับ
สุนัขของฝ่ายผู้ก่อเหตุก็คือมีการลักษณะใช้ขาตะกุยอยู่ตรงบริเวณข้างห้องทำให้เสียงเนี่ยดังมากระทบกับห้องด้านข้างซึ่งผู้ตายก็พักอาศัยอยู่ห้องด้านข้างกันเลยครับทางแฟนของผู้เสียชีวิตครับเคยได้ ได้ให้การกับเราว่าคือก่อนหน้านี้สามีเนี่ยเคยได้มาพูดเปรยๆนะครับว่าช่วงหนึ่งเดือนหรือสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายเนี่ยเคยเข้าลิฟต์แล้วก็ได้พบกับผู้ก่อเหตุนะครับผู้ก่อเหตุได้ทำการถามว่าคุณมีปัญหากับผมเหรอ
อืม
ซึ่งในส่วนของสามีคือผู้เสียชีวิตเนี่ยครับเขาก็ได้ตอบว่าไม่ได้มีเพราะว่าเรื่องมันจบไปตั้งนานแล้วนะครับอันนี้คือตามที่เขาได้เล่าให้กับภรรยาฟังครับ
ครับ ผู้ต้องหานี้เป็นลูกครึ่งเหรอ
ใช่ครับเป็นลูกครึ่งต่างชาติครับลูกครึ่งสวีเดนครับ
ครับ อืมครับเขามีเคยมีประวัติมีอะไรไหมครับ
เบื้องต้นไม่มีประวัตินะครับ
ครับอืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ